สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะมาเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบครับ สงสัยกันใช่ไหมว่าครูถือถุงอะไรอยู่ เป็นถุงอะไรนะทายกันดูนะครับนักเรียน จะใช่กับที่นักเรียนทายกันไว้หรือเปล่านะมาดูไปพร้อมกันเลยครับ ถุงอะไรนะ ถุงอะไรนะ ว้าว เป็นถุงลูกปัดนั่นเอง นักเรียนเห็นลูกปัดที่ครูร้อยไว้ มีสีอะไรบ้างครับนักเรียน ใช่ครับ มีสีส้มและสี ฟ้า ลูกปัดสีส้มครูร้อยไว้ 150 เม็ด และลูกปัดสีฟ้าของครูร้อยไว้ 100 เม็ด ถ้าครูอยากทราบว่าลูกปัดที่ครูร้อยไว้ทั้งหมด มีเท่าไหร่ จะทำยังไงดีนะ เก่งมากครับนำ150 บวกกับ 100 แล้วบวกกันได้กี่เม็ดครับนักเรียน เก่งมากครับ 250 เม็ด ถ้าไม่รู้ว่าลูกปัดสีส้มมีกี่เม็ด แต่รู้ว่าลูกปัดทั้งหมดมี 250 เม็ด เป็นลูกปัดสีฟ้า 100 เม็ด แล้วจะหาว่ามีลูกปัดสีส้มกี่เม็ด จะทำอย่างไรดีนะ เก่งมากครับนำ250 ลบด้วย 100 ก็จะทำให้ทราบว่ามีลูกปัดสีส้มอยู่ 150 เม็ด แล้วในทางกลับกัน ถ้าเราไม่รู้ว่าลูกปัดสีฟ้ามีกี่เม็ด แต่รู้ว่ามีลูกปัดทั้งหมด 250 เม็ด เป็นลูกปัดสีส้ม 150 เม็ด จะหาว่ามีลูกปัดสีฟ้ากี่เม็ด จะทำอย่างไรดีครับ เยี่ยมเลยครับนำ250 ลบด้วย 150 ก็จะทราบว่ามีลูกปัดสีฟ้า 100 เม็ด สังเกตประโยคสัญลักษณ์จากทั้ง 3 สถานการณ์ 150 บวกกับ 100 เท่ากับ 250 250 ลบด้วย 100 เท่ากับ 150 และ 250 ลบด้วย 150 เท่ากับ 100 จะเห็นว่าการบวกและการลบมีความสัมพันธ์กัน กล่าวคือจำนวน2จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ใน2จำนวนนั้น ผลลบคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง เอาล่ะ มาดูสถานการณ์ถัดมา ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชั้นป.2 อยู่ในห้องประชุม 180 คน และนอกห้องประชุม 50 คน มีนักเรียนชั้นป.2 ทั้งหมดกี่คนครับ เราหาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน ใช่เลยครับ นำ180 บวกกับ 50 แล้วบวกกันได้เท่าไหร่ครับนักเรียน เก่งมากครับ 230 คน แล้วถ้านักเรียนชั้นป.2 มีทั้งหมด 230 คน อยู่นอกห้องประชุม 50 คน แล้วจะหาว่ามีนักเรียนที่อยู่ในห้องประชุมกี่คน จะทำอย่างไรดีนะถึงจะรู้ว่ามีกี่คน เยี่ยมมากครับ นำ230 ลบด้วย 50 ก็จะทราบว่ามีนักเรียนที่อยู่ในห้องประชุม 180 คน ถ้านักเรียนชั้นป.2 มีทั้งหมด 230 คน อยู่ในห้องประชุม 180 คน แล้วจะหาว่ามีนักเรียนที่อยู่นอกห้องประชุมกี่คน จะทำอย่างไรดีนะถึงจะทราบ เก่งมากครับ นำ230 ลบด้วย 180 ก็จะทราบว่ามีนักเรียนอยู่นอกห้องประชุม 50 คน จากการหาคำตอบข้างต้น เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ทั้ง 3 ประโยคได้ดังนี้ 180 บวกกับ 50 เท่ากับ 230 230 ลบด้วย 50 เท่ากับ 180 และ 230 ลบด้วย 180 เท่ากับ 50 ซึ่งความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะพบว่าจำนวน2จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ใน2จำนวนนั้น ผลลบคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ งั้นเราลองไปเติมตัวเลขแสดงจำนวนในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบกันเลยครับ ข้อที่ 1 413 บวกกับ 237 เท่ากับ 650 แล้วจำนวนใดลบด้วย 237 เท่ากับ 413 ครับ ใช่เลยครับ ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ดังนั้นเราสามารถเติม 650 ลงในช่องว่างได้เลยครับ แล้ว 650 ลบด้วย 413 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่ครับ ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ดังนั้นเราก็จะเติม 237 ลงในช่องว่างได้เลยครับ มาฝึกทำกันอีกสักข้อกันต่อเลย ข้อที่ 2 125 บวกกับ 130 เท่ากับ 255 แล้ว 255 ลบด้วย 125 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เยี่ยมมากครับ เติม 130 แล้วจำนวนใดลบด้วย 130 เท่ากับ 125 ครับ เก่งมากๆเลย เติม 255 นั่นเอง และวันนี้นักเรียนก็ได้ทราบกันแล้วว่าจำนวน 2 จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน 2 จำนวนนั้น ผลลบคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไป วันนี้สวัสดีครับ